ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับรอบบ่ายสองนะครับผมตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์นะครับราคาไทยอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เอ่อผมคิดว่า Bitcoin นะครับก็มาอยู่แถวๆแนวต้านโซนนี้นะครับ เอ็ม สิบห้า นาทีประมาณสัก สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับจะเป็นแนวต้านแล้วก่อนหน้านี้กลายเป็นแนวรับ นะครับไม่หลุดเมื่อหลุดมาก็พรวดลงมาที่เช้านี้ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูกราฟให้นะครับ คลิปนี้ขอขอย้ำนะครับเป็นคลิปที่ ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตและก็อ่าเทรดส่วนตัวด้วยนะครับไม่ได้ว่าจะเชียร์หรือให้คุณซื้อขายตรงไหน เส้น Sto ไม่จำเป็นต้องลงต่ำสุดก็ได้นะครับตราบใดที่ อาร์ เอส อาร์ อาร์ เอส ไอ นะครับเลื้อยแบบนี้นั่นหมายความว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมคิดว่า เราต้องวิเคราะห์ให้ขาดเลยว่าวันนี้นะครับจะเป็นแท่งสีอะไรตรงนี้ จะเป็นจุดกลับตัวแบบนี้ได้หรือไม่ <coughs> ต้นนะครับ หรือจะเป็นตัวของ แบบนี้ได้หรือไม่ หนึ่งวันสองวัน หนึ่งวันสองวันสามวันหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันและตรงนี้หนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันหรือเปล่า เราต้องมาดูกันว่าถ้าเกิดเป็นกรณีกรณีแท่งนี้นะครับสมมตินะครับ ถ้าเกิดเขาปิดขึ้นไปแบบนี้ก็มีโอกาสนะครับแต่ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ เนี่ยเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ทำไส้ ผมคิดว่าให้เข้าข้างตัวเองนะสำหรับคนที่ follow buy อยู่นะครับ จากเมื่อก่อนลงแล้วลงอีกลงเส้นลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เส้นแต่นี้ก็ขึ้นไปตลอดเลยขึ้นไปตลอดเลยรอบนี้เช่นกัน เราคิดว่าไปได้หรือเปล่า ดังนั้นแล้วนี่คืออยู่บน trend line นะครับ trend line ขาขึ้นย่อย่อตามแนวรับก็ follow buy ทันทีเลยเนี่ยแบบนี้ตามเทรนนี้เห็นไหมลงมาลงมาตื้อก็ขึ้นไปลงมาตื้อก็ขึ้นไปอันนี้ผมไม่ใช่พูดว่าเออมันผ่านมาแล้วพูดพูดได้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะ buy ตัวเนี้ยอ่าผมซึ่งผมก็ buy ไปแล้วนะครับนี่ประมาณเนี้ยนะขึ้นไปถ้าเกิดหลุดเราก็ cutting ต้องอยู่ตรงเนี้ยครับเนี่ยสองหมื่นสองพันสามร้อยเนี่ยโซนนี้ถ้าหลุดลงมาก็ต้องมาเล่นกรอบล่าง สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยโซนเนี้ยกรอบต่อไปก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดังนั้นแล้ว week เป็นยังไงบ้างอ่า week นี่หมายความว่าจะขึ้นไปนะครับเส้น Sto สูงแล้วก็จริงนะครับแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเยื้องขึ้นไปแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ week นี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าเส้น Sto ก็สูงแล้วเนี่ยคุณคิดว่าจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องดูเอาเองนะครับตราบใดที่คุณต้องเชื่อมั่นด้วยนะครับว่า Bitcoin มันจะลงไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน อีกหรือเปล่า เป็นแบบนี้นะครับ ผมพยายามตี trend line ดูนะครับดูเออเป็น pattern แบบไหนอืม นะครับเป็นแบบนี้ นะแล้ววันนี้จะรอดหรือไม่เราต้องไปดูตาม frame เล็กด้วยกัน สี่ชั่วโมงอ่านี่คือการ frame ของสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ อ่าสี่ชั่วโมงเราหาจุดกลับตัวนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับสี่ชั่วโมง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้ามีปาปริก้านะครับเป็นแบบนี้ ได้หรือเปล่านะครับ เยอะไปไหม สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย จะเยอะไปหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าไปได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นนี้ อืมกอบกับโอเค ถ้าเกิดว่า ผมทำแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเส้น Sto มันอยู่สูง ผมคิดว่ามันก็ต้องลงต่อ ตรงนี้จะต้องลงต่อ แต่ปัญหาคือตอนนี้เส้น Sto อาร์ เอส ไอ มันอยู่ต่ำอ่าอยู่ต่ำแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะอ่าเป็นไปตามลักษณะแบบนี้มากกว่าแบบนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ ดังนั้นแล้วผมก็วัดองศาตรงนี้มานะครับ สองหมื่นสี่พัน เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตามเฟรมย่อยด้วยกันนิดนึงนะครับ เอส หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็มีแรงริบรีริบรีแล้วก็ปล่อยเทลงมานะครับ เนี่ยไม่ใช่ฝนเทลงมานะครับ จะเป็นแบบนี้ปั๊บ อ่า เป็นตรงนี้นั้นแล้ววัดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ สองหมื่นสามพัน แนวต้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ เอ็ม สามสิบ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะกลับตัวแล้วนะครับผม อ่า เส้นนี้เริ่มตัดแล้วนะครับ เนี่ยเส้นตรงนี้ตัดแล้วนะครับ สิบห้า อืม โอเคครับ ยกฐานสูงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ฐานอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เดี๋ยวส่งผลไปยัง time frame เอ็ม ห้า ผลตรงบน เอ็ม สิบห้า เอส หนึ่ง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูกว้างๆหน่อยนะครับ นี่นี่คือภาพใหญ่ของ เอส หนึ่ง นะครับ เจ้าต้องการกินตูดตรงนี้นะครับ ถ้าผมดูกราฟนะ ต้องการกินตรงนี้ ต้องการกินก็ต่อตรงนี้นะครับ ที่ sideway อยู่นานๆแล้วทุบให้ขึ้นในหลุดนะครับ โซนนี้ นี่โซนนี้คือโซนโซนที่ต้องการทุบไปหลุดหมดเลยนะครับ sideway หลายๆชั่วโมงนะทุบไปหลุดแล้วดึงขึ้นกลับ ในรอบนี้เราต้องมาหาค่ากันนะว่าเส้นตรงนี้สีน้ำเงินเนี่ยตัดขึ้น ถ้าเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นแดงตรงนี้นะครับ แสดงว่ามันจะขึ้นไปอีกเป็นแบบนี้ อันนี้ของผมเองนะ ผมตั้งค่าเองนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ สองหมื่นสามพันแปดร้อย แต่ปัญหาคือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้จะต้องตัดแดงตรงนี้นะครับ สองหมื่นสามพันสองร้อย แหละนะครับ แต่เราไปดู time frame เล็กด้วยกันว่าตัดหรือยัง ถ้าตัดแล้วก็แสดงว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลไปยัง time frame ใหญ่ เอ็ม สามสิบ กำลังจะตัดตรงนี้นะครับ อ่า แสดงว่ามันมีโอกาสโซนนี้เหมือนกันที่ผมดูเพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อ่า เนี่ยเส้นที่มันตัดตรงนี้ของผม อ่า ถ้ามันตัดโค้งแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า เนี่ยเรามาดูล่าสุด อ่า อันนี้ไอ้คิดต่อนะครับ อันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นกรณีที่ใช้คุณซื้อขายนะครับ เอ็ม สิบห้า ตัดหรือยังแอบเห็นไหม เอ็ม สิบห้า ตัดแล้วใช่ไหมครับ เอ็ม สิบห้า ตัดเดี๋ยวส่งผลมาจาก เอ็ม สามสิบ แสดงว่า เอ็ม ห้า ต้องตัดแล้วเพราะมัน time frame เล็กกว่า เอ็ม สิบห้า อ่า นี่เราถอดจิตคือดูลึกๆทุก time frame เลยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู Bitcoin เป็นแบบนี้เลย อ่า นะครับ ต้องดูหน้าจอกว้างๆนะครับ เราจะได้เห็นมุมกว้างขึ้นนะครับ นี่คือ time frame เอส สี่ นะครับ ที่เขาอ่าอยู่แบบนี้ หรือแบบนี้ นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่าโซนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ได้หรือไม่ หรือว่าสี่ตรงนี้แล้วก็เส้นนี้เปลี่ยนใจกลับลำนะครับดึงขึ้นกลับไปปุ๊บ ตำมาตำแค่ตูดตรงนี้ตำแค่ตูดตรงนี้ตำแค่ตูดตรงนี้ตูดตรงนี้ตำหลอกแล้วก็ดึงขึ้นไปจะเป็นลักษณะแบบนี้จะไม่มีตูดทองทองยึกยึกยักตรงนี้ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกันว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูตัวตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวในกระดานของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะกลับตัวได้ก็น่าจะเป็น โอ พี นะ โอ พี ก็ย่อตัวลงมาอ่าแรงเช่นกันเพราะขึ้นมาแรงหลายวันมากๆแล้วนะครับอ่านี่คือของเหรียญ โอ พี นะครับเนี่ยโซนนี้น่าเป็นโซนที่รับแล้วล่ะครับตัวนี้หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับน่าเป็นแนวรับหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ก็อยู่ที่ แถวๆ หนึ่งจุดหกหก นะครับก็น่าจะบินกลับไปเส้นต้านตรงนี้นะครับเพื่อนๆแถวๆโซน หนึ่ง จุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าจะดีดกลับได้นะครับตอนนี้มาวนเวียนอยู่แถวๆเส้นแนวรับที่สำคัญนะครับทุบไปหลุดลงมานะครับโซนนี้ นะโซนนี้ นะครับตรงนี้ก็สร้างสร้างฐานต่อใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับต้องการกินกินกินไส้ตรงนี้นะครับต้องการกินนะครับดึงขึ้นไปคนไหนเซลก็ต้องดึงขึ้นไป นะครับก็เริ่มมีข่าวนู้นข่าวนี้ตอนที่อยู่สิบเก้าบาทผมจำได้ก่อนหน้านั้นน่ะโดนองค์โดนเอ็กแต่เมื่อวานมีข่าวอะไรอีกไม่รู้ลงมาเพราะว่ามันขึ้นเป็นร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันลงมาก็ธรรมดานะครับผม โอเคครับส่วนตัวของ Luna เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมดูดู Luna หน่อยครับ L U N C U N A ตัวของ Luna นะครับ Luna ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ เนี่ยมีการทิ้งไหม โอ้โหอ่าเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ลงมาได้ไงเนี่ยไม่มีการปล่อยลงมาเนี่ยโซนนี้นะครับเนี่ยมีการปล่อย ผมจำได้เลยว่าผมเคยพูดนะครับว่าผมก็พูดทุกคลิปนะขึ้นขึ้นลงธรรมดาแต่ผมก็จำได้ว่าเหมือนกันถ้ามันย่อก็มีโอกาสหลุดที่ตรงนี้โซนนี้ผมจำได้เลยนะครับโซนนี้ อืมแต่แต่โซน หกพัน เนี่ย หกพัน เจ็ดพัน เนี่ยโอเคเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยจากซ้ายไปขวานะเราดูตูดตูดตรงนี้เนี่ยตูดตรงนี้นะครับเพื่อนๆทำไมมันต้องมีพอดีเป๊ะเห็นไหม มันมีหลักการเลขผลออกของกราฟอยู่นะครับเพราะเขารู้เนี่ยไส้นี้นะเขาดูนะเป็นความบังเอิญหรือเปล่า เป็นแบบนี้ไหมทำให้คุณบายตรงนี้นะครับหลุดหมดเลยนะครับตรงนี้ทำรูใหม่ปั๊บอ่าไอ้ตรงนี้เท่ากันเลยเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ นะครับนี่คือกราฟของลูน่านะครับดังนั้นแล้วเมื่อเป็นแบบนี้เซตใหม่นะครับเซตใหม่นะครับเซตระบบใหม่ก็หมายความว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ สี่ตัวเก้าสี่หนึ่งสี่นะครับอืม เอส สี่ เป็นแบบนี้ เอส หนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับชอบนิสัยหลุดแบบนี้หลุดหรือว่าติดนิสัยนิสัยไม่ดีหลุดปังหลุดแปลกอะไรหรือเปล่านะครับภาษาก็คือหมายความว่าหลุดอยู่ๆแล้วอยู่ฉันก็ปล่อยตัวติ้งดิ่งลงมาซะงั้น นะครับแล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับผม โอเคครับ นี่คือกราฟของ Luna นะครับ ก็ไม่ได้วิเคราะห์แต่อย่างใดแต่อัปเดตราคาแล้วกันตอนนี้อยู่ที่ศูนย์สี่ตัวนะครับ จะเป็นศูนย์หายหรือศูนย์เพิ่มได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับ ส่วนตัวของ Luna Classic อ่า Luna เอ็น ซี นะครับ ก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ก็รอบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดสอง อ่าดอลลาร์นะครับ ผมก็หวังว่าจะกลับตัวได้นะครับ ผมก็จะวนเวียนไปแถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดผ่าน หนึ่งจุดเก้าแปด ได้ก็วนมาที่แถวๆโซน สอง นะครับ สอง ดอลลาร์อยู่โซนนี้เป็นแนวต้านใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ไม่ได้เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนให้คุณซื้อขายราคาไหนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แล้วก็ แต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้ต่างกันนะครับ บางคนบอกว่าตรงนี้เข้าได้ บางคนบอกว่าเอออยากเข้าก่อนนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมองเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนตัวของ โอ พี นะครับ เอ็ม สิบห้า นี่ โอ พี น่าจะเป็นแนวรับเลยล่ะครับอืมโซนนี้ นะครับ ผมไล่ดูทุก time frame นะครับ อืมประมาณโซนนี้เลยนะครับ โอ พี หนึ่งจุดหกหก ดอลลาร์นะครับ แนวต้านอยู่ที่สองดอลลาร์นะครับ อืมอันนี้แนวต้านที่ผมให้ไปเนี่ยไม่ใช่ให้คุณไปซื้อขายนะผมคิดเองนะครับ เพราะว่าแนวต้านแต่ละคนมันแล้วแต่คุณจะต้าน time frame ไหนคุณเล่น time frame หนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาที อ่า day หนึ่ง เอช หนึ่งมันต้านตรงไหนก็แล้วแต่คำว่าต้านตรงไหนเราจะรู้ถ้ารู้ time frame day เราจะเห็นว่าต้านอยู่ตรงนั้น แต่บางครั้งถือว่า time frame day ต้านอยู่สองดอลแต่ถ้าเกิด time frame week มันต้านอยู่สิบดอลอะไรแบบนี้นะนี่คือแนวคิดนะครับ ถ้าเกิด time frame หนึ่งชั่วโมงอาจจะต้านอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณที่สนับสนุนช่องในไลน์กลุ่มอ่าขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนในไลน์กลุ่มด้วย แล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิป ที่ดีวันหนึ่งนะครับ ที่อยากมาเล่าให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัวที่แข็งแรงที่สุดน่าจะเป็นตัว bnb นะครับ ก็ขอย้ำไว้เลยนะครับ บิตคอยลงปกติแล้ว bnb จะต้องเมื่อวานอยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสอง ผมได้มาผมได้มา สามจุดหนึ่งสอง นะครับ bnb นะครับ ผมเปิด future ไว้เนี่ยโซนนี้ ไม่ใช่โซนนี้โซนเมื่อวานเลยนะ ผมยังไม่ได้ขายนี่ผมอยู่โซนนี้นะครับ คุณคิดดู เมื่อวานขึ้นไป ขึ้นไปตึ๊ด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 ผมก็ไม่ได้ขายลงมาเกือบติดลบเลยก็ยังไม่ได้ขายแต่โชคดีขึ้นไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวก็ไปที่เดิมรอบนี้น่าต้องพิจารณาขายก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะผมขายเสร็จปั๊บมันไปปั๊บเลยนะครับโอเค bnb ก็ถือว่าเป็นตัวที่แข็งแรงนะครับเหรียญที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเปรียบเทียบกับ SET SET ห้าสิบบ้านเรานะครับก็เหมือนเช่นหุ้นใหญ่นะขอยกตัวอย่างปตทพวกหุ้นหุ้นกลุ่มกลุ่มในเครือปตทนะครับผมหรือไม่ก็เครือในเครือของ เอส ซี ซี พวกปูนยงปูนใหญ่พวกเนี้ย market cap ใหญ่ๆเนี่ย คือทำไมต้องเลี้ยงเหรียญใหญ่ๆนะครับหนึ่งนอนหลับ ต่อให้คุณไม่เคยมีประสบการณ์อาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะครับเงินเป็นล้านหนึ่งเหลือแสนก็ต้องก็นอนไม่หลับหรอกครับแต่เพียงแค่ว่าให้หลักคิดว่าดีกว่าเราไปซื้อเหรียญมงเหรียญมีนว่าบางครั้งมันอาจจะไม่กลับไปเลยก็ได้มีหนึ่งแสนอาจจะเข้าเข้าหมื่นอาจจะลงทุนในเหรียญเหรียญอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งถึงห้าของโลกก็ได้แต่อีกหนึ่งหมื่นบาทไปลงเหรียญโนเนมก็ได้ถ้าเกิดเสียก็ ก็อาจจะขาดทุนนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราเรายอมรับความเสี่ยงได้หนึ่งแสนนั้นนะอาจจะทำให้ได้มากกว่าเก้าหมื่นก็ได้นะครับเออหนึ่งหนึ่งหมื่นนั้นอาจจะทำให้ได้มากกว่าเก้าหมื่นก็ได้นะครับขึ้นมาสักสิบเท่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือเราปรับพอร์ตก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะไปเลยนะครับ เนี่ยเราต้องมาฝึกดูตรงนี้ Market อ่านะครับห้า Market Rank อยู่อันดับ ห้า ของโลกนะครับ Demand Supply เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวที่เขาผลิตออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ เพื่อนๆคิดดูนะ ประมาณ สี่ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาทหรือเปล่า ลองไปคูณ สามสิบสาม ดูนะครับ ตอน rate ตอนนั้นน่าอยู่ สามสิบสาม บาท ตอนนี้ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ ก็ขึ้นมา ห้าหก แสนเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะแล้วปัญหาคือคนที่ถือแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นเจ้าของบริษัทเขาจะไม่ได้ซื้อขายนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อไปตลาดหุ้นเนี่ยคนที่เล่นหุ้นทุกวันซื้อขายอาจจะไม่ได้เป็นคนความประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งก็คืออาจจะซื้อขายสองติดดอยสามรอจังหวะซื้อสี่รอรายกลุ่มรอนู้นรอนี้นะครับแต่คนลงทุนจริงๆอ่ะลงทุนในกิจการเขาซื้อแล้วก็รู้เลยว่าธุรกิจนี้ สองสาม ปีห้าปีคืนทุนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมฝากไว้คิดแล้วกันคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ